Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away.
ก็สวัสดีด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะฮะอ้าว วันนี้เราจะมานี่นะฮะเล่น เล่นแบบนี้นะฮะผมจะสอนวิธีการเล่นนะฮะสำหรับใครไม่รู้นะฮะไม่รู้อะ ย้ำไม่รู้นะ คือมันชื่ออะไรวะ เช็คแป๊บ ช่างเถอะเปิดเลย
ลัมเบอร์ไทคูนสอ ง
Lumber High School สอง ลืมชื่อ โอเคนะฮะ เราจะเริ่มการเข้าเซิร์ฟก่อนนะฮะ ไม่ใช่โฆษณาขึ้น โอ้โห ไปปิดโฆษณาไงวะ เอาแล้วกู โฆษณาไม่เป็นด้วย โอเคฮะ มันก็ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเช็คเซิร์ฟเวอร์แป๊บนึงนะ อ่า โอเคนะฮะ นี่ก็คือสภาพของเซิร์ฟนะฮะ โอ้โห Angry Bird โอเคเนาะ โอ้ยเพลงกระตุก เอาแล้วกู เอาทำไมเน็ตกูมีสองขีดวะ เน็ตอยู่ใกล้ๆบ้านกูนี่เองเออ มันอยู่ มันอยู่ในห้องเลยอ่ะ เน็ตเป็นอะไรของมันวะ ช่างพอ โอเคนะฮะ โอ้โห เซิร์ฟนี้ไม่ได้เลยฮะ ออกอย่างเดียว คำแนะนำนะฮะ ถ้าเกิดเซิร์ฟคล้ายๆว่ามียี่ยี่สิบบาททุกคนน่ะ เอาปิดเพลงเถอะ <laughs> คนที่มีตังค์ยี่สิบบาททุกคนใช่ไหมฮะ จะไม่สามารถซื้อของ ทุกคนเลยฮะ คล้ายๆว่า แย่งกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปผิดอันแล้วมั้ง กดอันไหนวะเฮ้ย เอออันเนี้ยถูกละ เอา เอาแล้วกู โอเคนะฮะ เสียงเบานิดนึง ไม่เบา โคตรเบาเลย <laughs> อ่า โอเค เร่งเสียง เอาเร่งสิเพื่อน โอเค อันนี้ก็กาทิ้งนะฮะ โอ้ย กูไม่ กูขี้เกียจขั้นรายการแล้วกู เออ เล่นสดๆเนี่ย <laughs> กูขี้เกียจมาแล้วละ นี่เซิร์ฟนี้แหละได้เลย เนี่ยฮะ ถ้าเกิดคนยี่สิบบาทขึ้นไป ยี่สิบผู้คนนะฮะ จะไม่สามารถซื้อ ซื้อขวานอะไรพวกนี้ได้ทุกคนเลย ต้องมีใครสักคนอะที่โคตรรวยอะ ซึ่งผมก็เล่นแล้ว เดี๋ยว แน่แน่แน่ไม่ได้เล่นสองวัน แต่ผมยังไม่เปิดเซิร์ฟเซฟให้นะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ นี่นะฮะ วิธีดูดูราคาฮะ ให้เอาเมาส์อ่ะชี้ตรงอันนี้แล้วกดตัว E อ่าสิบสองบาทใช่ไหม คุณก็หยิบมา ต้องดูสับ ต้องดูเงินด้วยนะฮะ ไม่ใช่แบบว่า แบบว่าสามารถซื้ออะไรก็ได้ เนาะ โอเค กดกดกด โอเคฮะ เราได้ขวานมาแล้ว โอเคนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเดิน เดินหาไม้ที่เราต้องการใช่ไหม ทึบเดินตรงนี้แล้วก็ขวานแล้วก็ตัดแบบนี้ครับ คุณไม่จำเป็นตัดรอบทิศก็ได้หรือว่า ตัดแบบนี้นี่เราเส้นดำก็คือว่าแบบไปเพิ่มเสียง โอเคฮะ อ่ามีแต่เสียงเนี่ยขี้เกียจเปิดเสียงเพลง โอเคฮะ เราตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บ โอเค ต้นไม้ล้มใช่ไหมฮะ มัน เนี่ย คุณก็จะสังเกตตรง เออ ตรงคำว่าคลิกใช่ไหม เออ นั่นแหละ วิธีลากไม้ของเรานะ ถ้าเกิดเรา ลากแบบนี้ก็ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าไม้อันใหญ่ๆอ่ะ เออ ไม้ใหญ่ๆต้องลากตรงก้นไปอ่ะ โอเคฮะ ตอนนี้เราเดินไปก่อน โอ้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 แป๊บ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  ใส่ใส่นะ ถ้าเกิดไม้ตันแบบเออไม้ตันใช่ไหมฮะ ตัดตัด ตัดทิ้งก็ได้นะแต่แต่ผมผมไม่ตัดก็แล้วกัน เนื่องจากว่ามันทำแบบนี้ได้อยู่ หรือเปล่าวะ โอ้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  ไม่ได้สองวันกูเพี้ยนไปละ โอเคนะเราก็จะได้ตังมาใช่ไหมฮะ ซึ่งเงินนะฮะ เงินเราได้เงินมาใช่ไหม ซึ่งมันก็สำคัญกับเราที่สุดนะ เก็บไปซื้อขวานนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำขวานที่ดีที่สุดในร้านนี้นะฮะ ไม่ใช่ขวานนู้นกันแล้วกันนะ นี่นะฮะ ขวานห้าร้อยนี่แน่ๆอันนี้อ่ะดีที่สุดแล้วแต่ไอ้ขวานเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ขวานสองคันเนี่ยเอามาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ฟันแม่งโคตรช้าเลย ที่จริงก็เร็วอยู่แต่ว่ามัน ความแรงอ่ะเหมือนกับขวานนี้เป๊ะเลยแต่มันเพียงเร็วแค่นั้นแหละ เนาะ เดี๋ยวผมเปิดเซิร์ฟเอ้ยแล้วไป ไป ไปดูเครื่องของใช้ก่อนดิ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใคร เอาไว้ส่งไม้แล้วก็อะไรไม่รู้สปาน เช่นเราเอารถมาใช่ไหมแล้วเราก็เอาอันนี้เนี่ยอันนี้มันคือตัวทำให้ไม้อะขึ้นไปแล้วก็ลง แล้วอันนี้เป็นทางโค้งใช่ไหมเออนั่นแหละ มันก็จำแต่ผมใช้อยู่นะ นะฮะ ถ้าเกิดเรา เราได้ตังค์สักหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมอ่าผมจะแนะนำนะฮะให้คุณอะซื้อพื้นที่ นี่ฮะ เดินจากร้านนี้หนึ่งร้านแล้วก็อันนี้ร้านที่สองนะฮะ แล้วก็กดตัว E นะมันถามมาเลยนะ ให้กด Yes I do อะไรไม่รู้มันโอ้กดตัวอังกฤษแล้วก็กดโอเคนะฮะ นี่นะมันจะให้ซื้อพื้นที่ใช่ไหมฮะ คุณก็เลือกมาเลยซึ่งผมจะไม่ซื้อนะฮะเดี๋ยวผมเปิดเซฟ อันนี้ใครก็ไม่รู้ ปิดแชทดีกว่า โอเคนะฮะ อ่าของต่อไปที่เราก็ต้องซื้อที่ ที่สุดก็คือไอ้อันนี้นี่นี่ไอ้เครื่องเนี้ยเนี่ย มันช่วยเราในการทำเงินเยอะนะไอ้เครื่องไม้แปรรูปเนี่ยถือว่าดีอยู่ ลองมาก็ลดสี่ร้อยบาทนะฮะ เนี่ยแล้วลดสี่ร้อยบาท ไอ้ไอ้นี่กี่บาทวะหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเออหนึ่งร้อยห้าสิบ เช็ค เอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบโอ้โหเปลี่ยนโอ้เลย โอเคนะ เปิดเซฟแป๊บ โอเค สร้างไงวะ อือทางนี้ใครสร้างวะ โอ้อยากให้รู้ โอเคนะฮะ อ้าว เรา โอเคนะฮะ อันนี้ก็ซื้อได้จากร้านนี้เหมือนกันแหละ มันจะมี มีที่สร้างบ้าน มันให้สร้างบ้านด้วย อ่า โอเคฮะ ถึงบ้านละ ต้องถามว่าทำไมบ้านผมไม่เติมไม้นะ <laughs> ที่จริงกว่าจะเติมพวกนี้ได้ โอ้โห นานมากเลย นี่นะฮะ บ้านของผม ไอ้เครื่องนี้มันก็สำคัญ นี่นี่นี่ไอ้เครื่องเลื่อน เอ่อ ซึ่งผมก็ซื้อเครื่อง เครื่องผลิตอันสุดท้ายมาแล้วนะฮะ ถ้าสุดท้ายมาใช่ไหมฮะ แต่ผมอยากรู้ว่า เฮ้ยอะ <laughs> กูใช้ไม่เป็น ที่จริงก็ใช้เป็นแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยช่วยอะไรอะ แนะนำไม่ต้องซื้อนะฮะ แพงโคตรแพงเลย ต้องหนึ่งหมื่นหกพัน ผมว่า ซื้ออันนี้ยังดีกว่า สักสองหมื่นนะ อันนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยว อันนี้มันเป็นขวาน ขวานอะไรวะ ขวานตำนานนะฮะ ซึ่ง ซึ่งเราต้องหาวัตถุดิบแม่งโคตรเยอะชิบหายเลย สำหรับใครไม่ค่อยเยอะแหละ แต่มันต้องหาตั้งสี่อย่าง ผมที่จริงมันแค่สามอย่างอะ ผมเพิ่มมาสี่อย่าง เพราะว่ามันต้องใช้ระเบิดด้วยไง ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ระเบิดมันก็ เปิดทางไม่ได้แหละ โอเคนะฮะ ผมจะไม่ใช้ขวานนี้นะ เปิดใครวะ ไม่ต้องสนใจฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวขับรถนี้ไป ไปซื้อขวานห้าร้อยแป๊บ เพราะว่ามันต้องเสี่ยงนิดนึง เดี๋ยวจะแนะ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการ การหาเงินนะฮะ การหาเงินที่ดีที่สุดของเกมนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะบอกความลับของของแมปนี้ให้นะฮะ ต้องรอคลิปหน้าก่อนเนาะ โอเคนะฮะ เราได้ขวานมาแล้ว กูกลับบ้านทำไมวะ เออ ขึ้นไงวะ โอเคนะฮะ เราก็จะ ขึ้นเขานะฮะ ขึ้นเขา โอเคนะฮะ ขึ้นเขานี้นะฮะ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆ ต้องเดินไปสักระยะห่างนิดนึงนะ เกมนี้มันมีความลับเยอะอะ แมปเนี่ย แมปนี้มีความลับเยอะมาก เดี๋ยวก็มีไม้ในตำนานอ่ะ โอเคนะ เรามาถึงบนเขานี้นะ โอเคนะ การหาเงินที่ดีนะฮะ เช่นคุณมีขวานห้าร้อยบาทใช่ไหมฮะ อ่า แล้วคุณก็เจอไม้ขาวแบบนี้ใช่ไหม ตัดแบบนี้ฮะ ที่จริงผมเอารถใหญ่มาก็ได้แต่ผมขี้เกียจ อ่า ขวานนี้ก็พอดีฮะ แต่ไอ้ขวานสองพันนี่ฮะ มันก็แค่เร็วเฉยๆนี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเช่นไม้อันใหญ่แบบนี้ใช่ไหมฮะ คือแบบนี้ มันก็จะหนักตรงเต็งแบบนี้ใช่ไหมฮะ ต้องถือด้านหลัง นะ คือ ถือแถวๆด้านข้างอ่ะ เออ มันจะเร็วนิดนึง มันจะเร็วนิดนึง อ่า โอเคครับ ไม้นี้ถือว่าดีอยู่นะ อันนี้เป็นไม้ถือว่าได้ราคาดี เอาตัดแป๊บ ที่จริง ไม้ที่ดีที่สุดนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไม้ดำอ่ะ ไม้ที่มันเป็น ดำอ่ะ เออ แปรรูปมามันจะเป็นไม้สีน้ำตาล เป็น ไม้คล้ายๆว่าได้ราคาดีที่สุดอ่ะ แต่ผมว่าราคาที่ดีที่สุดผมว่า ไว้ใจที่ ที่ไม้แดงกันนะฮะ ไม้แดงมันจะดีนิดนึง แต่ว่ามันต้องเสี่ยง เสี่ยงมาก แต่ว่าไม้ดำไม่ค่อยเสี่ยงอ่ะ แต่ว่ามันต้องหาของปีนขึ้นไปมันโคตรยากชิบหายเลย ตอนนี้ผมก็ไม่เคยได้ไม้ดำเลยเนี่ย สักรอบ กากไง ฝากตัวเอง เออ ตกตกตามมัน โอเคฮะ เช่นคุณมีรถแบบนี้ใช่ไหมฮะ อ่า เราก็คัดไม้อันเล็กไปก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดคุณว่างๆ คุณก็ ไม่ว่างหรอก ถ้าเกิดคุณขนไอ้ นี่เนี่ย มันมีอีกอย่างหนึ่งวิธีเก็บไม้อีกอย่างนึง โอ้ย ไม้นี้ขวางช่างพอเลย นี่นะฮะแล้วจะบอกเทคนิคการเก็บไม้อีกอย่างหนึ่ง คือแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใกล้ๆนี่ใช่ไหมให้คุณอ่ะโยนไม้ขว้างแม่งเลย <laughs> ไปไปไป แล้วไอ้ตรงนี้ค่อยมาคุยกันที่หลัง <laughs> ช่างมันเถอะเอาแค่นี้พอก่อน ที่จริงเอารถใหญ่มาโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปเสี่ยงภูภูเขาไฟสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะ เนาะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ เผื่อของ จะบอกให้นะเวลาตายนะฮะของมันจะตกนะฮะเช่นคุณตายในภูเขาไฟของมันก็อยู่ในภูเขาไฟนั่นแหละ ถ้าเกิดคุณตกลาวาชิบหายแล้วไงของหายหมด ชิบหาย เอาไม่ได้แน่นอนนะ เกมนี้มันมีความลึกลับเยอะมาก มีไม้ในตำนานเป็นไม้เขียวแล้วก็มีไม้เออเออ ไม้ชมพูแต่ไม้ตำนาน มันอยู่ในในไม้มัมมี่ เอ้ยไม้ซอมบี้เออผู้ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ซอมบี้มันจะเป็นไม้สีเขียวๆอ่ะเขียว แล้ว ซึ่งไม้สีเขียวๆอ่ะมันจะมีไม้อีกอันนึง มันเป็นไม้คล้ายๆอ่ะ คล้ายๆว่าเป็นไม้ตำนานอ่ะแต่มันไม่ใช่อ่ะ แต่ผมขอแนะนำนะคุณคุณไม่ต้องไปตัดเถอะ คุณไม่ต้องลงทุนขึ้นไปตัดไม้ไม้เขียวนะฮะ ผมจะบอกราคาให้นะฮะราคาไม่โคตรถูกชิบหายเลย ร้อยบาทเอง แปรรูปก็สักสองร้อย ผมว่าตัดไม้แถวๆนี้ไปขายยังดีกว่านะ เอาจริงๆอ่ะตัดไม้แถวเนี้ยเอาไปขายยังดีกว่า ไม้ซากุระก็ได้ราคาดีนะดีกว่าไม้เขียวอีก ไอ้ไม้ไอ้ไม้คล้ายๆทองทองอ่ะเออนั่นแหละ เออเดี๋ยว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  เกมนี้มีบั๊กอยู่นะฮะ ซึ่งบั๊กแม่งก็โคตรเยอะชิบหายเลย คิดจะติดไม้กูเหรอ <laughs> ติดไม่เลยหรอกเสียใจ <coughs> โอ้โห กูน่าจะเอารถใหญ่มาตั้งแต่แรก <laughs> ช่างเลย ไหนๆก็เอามาละเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเลย โอ้โอ้โอ้ โอเคฮะ เดี๋ยวสาธิตวิธีการใช้เครื่องกันนะฮะ แป๊บขอใช้มุมมองแบบนี้ก่อน ฮึบ โอเคนะฮะอันนี้ระดับสุดท้ายนะฮะ เป็นไม้ ไม้โคตรสุดยอดเลย ใช้ที่หนึ่งรวยเลยฮะ รวยเลยซึ่งผมจะไม่ทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวแป๊บ ผม ผมเอามาตกแต่งบ้าน โอ้โหไม้ไม่โคตรใหญ่เอามาตกแต่งบ้านฉลาดปะเนี่ย ที่จริงผมอยากเอาไปขายแต่ผมไม่โลภหรอกเนาะ เดี๋ยวผมไอ้ด้านของเนี่ยบูชามันก่อน เดี๋ยวเอาด้านหน้าให้เสร็จก่อน โอเคฮะเดี๋ยวไอ้ไม้สองอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปขาย ขายเอาตังค์สักนิดหน่อยโอ้โหดูตังค์ดิ ฮึบตัดไม้ โอเคฮะ ไม้ลงไปแล้ว ใครวะเนี่ย โอเคนะเราได้ไม้แบบนี้มา ซึ่งไม้นี้ก็ขายดีอยู่พอสมควรนะไม้ขาวเนี่ยเดี๋ยวผมขายให้ดู ติดก้นเอาติดมันยังไม่ได้ ไม่ต้องถามว่าไอ้ไอ้หุ่นนั่นมันคืออะไรนะ ก็รู้อยู่ว่า ไอ้ตัวหุ่นเนี่ยมันคือตัวแค่ว่าตัวคนอ่ะเออแต่ผมอ่ะเอามาทำเป็น เป็นตัวโชว์อ่ะเดี๋ยวผมก็จะซื้อเชือกอะไรพวกนี้มาเขียนว่า you welcome อ่ะ <laughs> ตุ้ยคนละเรื่องละ welcome เอย <laughs> ยินดีต้อนรับ เวลากลับบ้านผมจะได้สบายใจหน่อย ตัดกัด <laughs> เกมนี้มีความลับเยอะมาก ถ้า มันมีอีกไม้หนึ่งนะมันเป็นไม้ เขาวงกต วงเล็บเป็นไม้ปูอะไรวะ เป็นไม้น้ำเงินอ่ะเออ จำชื่อไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ได้เล่นอันนี้มาสองวันจำชื่อไม่ได้เลย ไม้ดำก็ชื่อแบ็คอะไรไม่รู้ แบ็คทีเอ้ยแบ็คทีทีต้นไม้ แบ็คเออเนี่ย <laughs> บ้านคือตกแต่งมันโคตรสวยงามเลย แป๊บนึง เดี๋ยวย้ายรถก่อน รถนี้นะฮะ ราคา แป๊บ มันนึกราคาแป๊บ ราคาไม่ได้ขายหรอก ไปเมืองสองนะ มันจะมี มันมีเมืองสองนะฮะ ซึ่งมันต้องเสียเงินหนึ่งร้อยบาท ในการเข้าเมืองนะ เดี๋ยวผมจะบอกที่อันนั้นเองนะฮะ เดี๋ยวรอตอนเช้าก่อน เพราะว่าตอนนี้มันนอนกัน แต่มีอีกร้านหนึ่งที่มันยังไม่นอนนะ เป็นร้านขายระเบิดอะไรพวกเนี้ย ที่มันต้องจำเป็นซื้อไปให้ไอ้พวกเทพเจ้าที่มันนั่งคุยกันที่มันไม่หาแดกหากินมั่ง แต่มันก็คุ้มอ่ะ โอเคนะ ขายสองอันเนี่ย ขายเพื่อ ที่จริงก็ขายได้ อ่า โอเค ไม่บ่นนักละ โอเค อ่า รถแป๊บ อือ อือ โอเคนะฮะ ข้อดีของอันนี้ก็คือว่าเปิดหลังกระบะได้ แต่ผมจะไม่เปิดนะฮะ ขี้เกียจเปิด <laughs> เปิดกูต้องปิด นี่ได้ราคาโคตรดีเลย เดี๋ยวดูใหม่นะฮะ กี่บาท หนึ่งร้อยบาท ก็ดีอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นค้อนอันใหญ่ๆอ่ะ โคตรดีเลย ครับ คนฝรั่งพิมพ์ มันน่าจะคุยหาผมนะ เพราะว่าตะกี้มันมาบ้านผมอ่ะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เลยใครวะ ช่างมันเถอะไม่สนใจ โอเคนะฮะ โอเคนะ เราไปเมืองสองกันนะฮะ <coughs> เกมนี้มันก็มีข้อเสีย ข้อเสีย เยอะอยู่นะ ข้อเสียเยอะมาก โดยเฉพาะติดบั๊กเนี่ย บั๊กมัน เช่นมีบั๊กปิวไปด้านบนบ้าง แล้วก็ รถกับพลิกด้านอะไรไม่รู้มันนะ ซึ่งผมก็เกลียดมากนะ บั๊กแบบเนี้ย โอเคนะฮะ โอเคฮะ ผมจะบอกตำแหน่งร้านให้นะฮะ ร้าน เรามาที่สะพานปุ๊บ แล้วเรามาทางนี้ใช่ไหมฮะ มันจะมีทางเลี้ยวใช่ไหมฮะ ให้คุณน่ะ เลี้ยวทางขวามานะฮะ ขวามือของของ Roblox นะฮะ แล้วก็มันจะมีร้านแบบนี้เนี่ย อันนี้เป็น โอ้ ร้านไม่เปิดเหรอ โอ้ อย่างนี้ต้องใช้บั๊ก <laughs> ต้องใช้ ไปไป โอเค อ้าว เปิดละ โอเคครับ วัตถุดิบที่สำคัญนะฮะ ให้ถึงจะได้ขวานนะฮะ คืออันนี้นะฮะ โอ้โห โคตรแพงเลยฮะ ซึ่งผมก็เก็บได้นะฮะ แล้วนกบ้านไหนมาร้องฟ้า โทษที นกร้อง เออร้านรถเนี่ยมันจะเปิดโคตร โคตรนานเลยฮะ กว่าจะเปิดไม่โคตรนานเลยครับ ปิดไม่โคตรเช้าเลย เปิดแบบนี้ก็ได้เว้ย กูเออเออเออไอ้สัส <laughs> เอาแล้วกู ปึ๊บเข้าไป นี่นะฮะ คนเรามันจะนอนแบบนี้กันใช่ไหมฮะ เวลาเรามากลางคืนนะฮะ เราจะทำแบบนี้กันครับตุ้ยคนละเรื่อง โอเคฮะ อันนี้คือร้านรถนะฮะ อะไรลามกชิบหาย อันนี้คุณอย่าตกใจนะฮะ คล้ายๆว่าอันนี้เป็นรถห้าร้อยบาทนะฮะ ที่จริงมันไม่ใช่นะฮะ มันเป็นรถห้าพันบาทนะฮะ ซึ่งมันดียังไงนะฮะ เดี๋ยว มันมีกระบะ สามารถเปิดหลังกระบะได้ไหม น่าจะได้ ไม่ได้มั้ง แต่ว่ามันขยายความใหญ่กว้างของรถนะ แต่ผมว่าอันเนี้ยดีละ <laughs> อันนี้ห้าพันบาทใช่ไหมฮะ อันนี้ โคตรแพงที่สุดนะฮะ เป็นรถคันสุดท้ายนะฮะ โอ้โห นั่งเก็บมาตั้งนาน รถลาก ที่จริงผมกำลังจะเล็งเป้ามาซื้อรถลากนี้พอดี แต่รถลากมันก็สำคัญอย่างหนึ่งนะฮะ รถลากมันสำคัญอย่างหนึ่ง มันก็ช่วยลาก ลากไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ แต่ผมขอแนะนำให้ซื้อหนึ่งคันพอนะ ย้ำหนึ่งคันพอนะฮะ ไม่ต้องซื้อสองคันนะฮะ มันจะทำบั๊กเยอะมากเลย เดี๋ยวก็บั๊กไม้หล่น เดี๋ยวก็หัวร้อนเกมมิ่ง มีอีกร้านนะ เมื่อคุณมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ ให้คุณมาอยู่จุดศูนย์กลางตรงนี้แล้วคุณก็เลี้ยวไปทางนี้นะฮะ เลี้ยวผ่านไป ร้านนี้ใช่ไหมฮะ ร้านเฟอร์นิเจอร์นะฮะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะฮะ แป๊บกูหาแป๊บ โอเคนะฮะ โอ้โห หมา หมา หมาเห่า เอาแล้วกู โอเคฮะ ร้านไม่ต้องสนใจเสียงหมาเห่านะฮะ อ่า ไอ อันนี้เป็นวัตถุดิบอันที่สองนะฮะ เอาไปให้เทพเจ้านะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือระเบิดนะฮะ ซึ่งโคตรถูกเลย บอกตรงๆโคตรถูกเลย ก็จะมีไอ้แว่นนี้นั่งโชว์นะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ เว้นไอ้สองร้านนั้นนะฮะ มันจะเปิด มันจะเปิดตอนเช้าอย่างเดียวนะฮะ ตอนเช้าถึงตอนเย็นนะฮะ แต่ไอ้ร้านรถนะฮะ มันจะเปิดไม่โคตรนาน เปิดแม่งโคตรช้า ปิดแม่งโคตรเร็ว โอเคนะฮะ เราไม่สนใจเลยละเรากลับเมืองก่อนนะฮะ จะบอกว่าให้กูเสียเงินค่าสะพานอีกนะ นั่นไง นั่นไง <laughs> ถ้าเกิดคุณมาไม่ทันสักสองนาทีสามนาทีหรือว่าห้านาทีนะฮะ สะพานมันจะลง แป๊บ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  วัตถุดิบอันสุดท้ายดูดูบอกแป๊บ เออเสียเงินร้อยบาท โอเคช่างมัน นะฮะ ต้องเสียเงินกับการ ไปเมืองนะ กลับเมือง ผมว่าผมตาย <laughs> ผมว่าผม ตายยังดีกว่าเลย ตายแล้วเกิดใหม่ แล้วขวานก็จะตก โอเคนะฮะ หมาก็เห่าจ้าง ช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจเสียงมันนะ โอ้โห โคตรเทพเลยซื้อรถก่อน <laughs> โคตรเทพเลยซื้อรถก่อน โอเคครับ วัตถุดิบอันสุดท้ายนะฮะ โอ้ยหมาเห่า โอเคฮะ อันนี้คือวัตถุดิบสุดท้ายนะครับ นี่นะ มันก็ถูกที่สุดในในบรรดาของ ของเทพละ <laughs> ยกเว้นระเบิดนะ ระเบิดไม่รวมนะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง บั๊กมาแล้ว อื้อหือชนแล้ว ไอ้ไส้ โอเคนะฮะ เข้าบ้านแป๊บ เสียงหมาก็เห่าจัง ก็โอเคนะสำหรับวันนี้นะ ก็ ลาก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะ ลาก่อยนะฮะ ลาก่อน บ๊ายบาย